สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลก็มีแบบฝึกหัดที่ 1.3 นะคะในหนังสือเรียนของสสวทนะคะ มาฝากพวกเราทุกคนนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ มีอยู่ 8 ข้อย่อยด้วยกันมาเริ่มที่ข้อ 1 ย่อยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 13 ลบด้วย 16 นะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำ 13 ลบด้วย 16 นะคะ เราจะเปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกนะคะ ตัวตั้งยังคงเดิมก็คือ 13จากเครื่องหมายลบก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ จำนวนตรงข้ามของ 16 ก็คือลบ 16 นั่นเองนะคะ จากนั้นเรามาดูค่ะ เป็นการบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ วิธีการบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบให้นำค่าสัมบูรณ์มาลบกันใช่ไหมคะ ค่าสัมบูรณ์ลบกัน ตอบตามจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าโดยที่ค่าสัมบูรณ์มากกว่าต้องเป็นตัวตั้งด้วยนั่นก็คือลบ16นั่นเอง มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องออกมาเป็นลบตามจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้แล้วว่าลบ ค่าสัมบูรณ์ของลบ16ก็ได้16นะคะ ลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของ13ได้13ค่ะ ลบกันออกมานะคะ 16 ลบกับ 13 ก็เหลือ 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของ 13 ลบด้วย 16 แล้วคำตอบก็คือลบ3นั่นเองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จข้อที่ 1 ค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่ 2 เลยนะคะ ข้อที่ 2 40 ลบด้วย 52 นะคะ วิธีการทำค่ะ จาก 40 นะคะ ลบด้วย 52 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับเปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกเช่นเดียวกันนะคะ ตัวตั้งยังคงเดิมนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ตัวลบคือ 52 จำนวนตรงข้ามก็คือลบ 52 นั่นเองค่ะ ได้เท่ากับ 40 นะคะ บวกด้วยลบ52นะคะซึ่งเป็นการบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใช้วิธีการเดิมค่ะจำนวนต่างชนิดการบวกกันนำค่าสัมบูรณ์มาลบกันนะคะแล้วก็มาดูว่าจำนวนไหนมีค่าสัมบูรณ์มากกว่าซึ่งปรากฏว่าลบ52มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าจึงเป็นตัวตั้งนะคะลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของ40ตอบตามจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าค่าสัมบูรณ์มากกว่าก็คือลบ52นั่นเองนะคะซึ่งเป็นจำนวนเต็มลบนะคะเราก็จะได้แล้วค่ะว่าคำตอบออกมาเป็นลบนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ52ก็ได้52ค่าสัมบูรณ์ของ40ได้40นะคะ ได้เท่ากับ ลบ52ลบ40ก็เหลือ12นั่นเองค่ะเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่าเจ้า40ลบด้วย52เนี่ยมีคำตอบก็คือลบ12นั่นเองนะคะ ค่ะไปต่อกันที่ข้อที่3เลยค่ะข้อที่3นะคะ14ลบด้วย0นะคะ เราเขียนโจทย์ก่อนนะคะ14ลบด้วย0นะคะเปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกตัวตั้งยังคงเดิมค่ะ14จากการ ลบนะคะก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ0 0มันมีจำนวนตรงข้ามคืออะไรคะจำนวนตรงข้ามของ0ก็คือ0นั่นเองนะคะเราก็จะได้10ลบ14ค่ะบวก0ข้อนี้ไม่ต้องคิดเลยเนาะเพราะว่า0บวกกับอะไรก็จะได้จำนวนจำนวนนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลบ14บวก0จึงได้เท่ากับ14นั่นเองค่ะสรุปคำตอบนะคะว่าลบ14ลบ0นะคะจึงเท่ากับลบ14นั่นเองค่ะ ค่ะเราไปต่อกันที่ข้อที่4เลยนะคะข้อที่4ค่ะ33นะคะลบด้วย0นะคะวิธีการทำนะคะ33ลบ0นะคะเราก็จะได้เท่ากับ33นะคะเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ0นั่นก็คือ0นั่นเองนะคะ33บวก0ค่ะ0บวกกับอะไรก็ได้จำนวนจำนวนนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้33ลบ0เนี่ยมีคำตอบก็คือ33นั่นเองค่ะ ไป ต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 0 ลบด้วยลบ 74 ค่ะ 0 ลบด้วยลบ 74 นะคะ เปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกนะคะ เราจะได้ 0 นะคะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ 74 นั่นก็คือ 74 นั่นเองนะคะ 0 บวกกับ 74 ค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่า 0 บวกกับอะไรก็ได้จำนวนจำนวนนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปเป็นคำตอบของ 0 ลบด้วยลบ 74 นั่นก็คือ 74 นั่นเองนะคะ ค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 6 เลยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ 0 ลบด้วย 37 นะคะ ก็เปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกนะคะ ตัวตั้งคือ 0 ยังคงเดิมค่ะ เปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกนะคะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ ตัวลบคือ 37 เพราะฉะนั้นจำนวนตรงข้ามก็คือลบ 37 นั่นเองค่ะเอาละค่ะ เราได้ 0 บวกกับลบ 37 นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนั่นแหละค่ะว่า 0 บวกกับอะไรก็ได้จำนวนจำนวนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น 0 ลบ 37 เราก็เลยได้คำตอบแล้วค่ะว่ามันก็คือลบ 37 นั่นเองค่ะ เป็นคำตอบนะคะ ของข้อที่ 6 ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ลบ 20 ลบด้วย 20 ค่ะ วิธีทำนะคะ โจทย์มาก่อนเลยนะคะ ลบ 20 ลบด้วย 20 นะคะ ตัวตั้งยังคงเดิมค่ะ เปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกนะคะ บวกด้วย 20 นะคะ จำนวนตรงข้ามก็คือลบ 20 นั่นเองนะคะ เป็นการบวกระหว่างจำนวนเต็มลบกับลบค่ะ ลบบวกลบนะคะ ให้นำค่าสัมบูรณ์มาบวกกันใช่ไหมคะ ต่อเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ 20 กับค่าสัมบูรณ์ของลบ 20 นะคะ ลบด้วยได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ 20 ก็ได้ 20 บวกด้วย ค่าสัมบูรณ์ของ 20 ก็ได้ 20 ค่ะ บวกกันออกมานะคะ 20 บวก 20 เป็น 40 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้คำตอบของลบ 20 ลบด้วย 20 แล้วนะคะ นั่นก็คือลบ 40 นั่นเองนะคะ ค่ะ ไปดูข้อที่ 8 กันเลยนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ลบ 18 นะคะ ลบด้วยลบ 36 ค่ะ ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกค่ะจำนวน ตัวลบนะคะก็คือลบ 36 นะคะ จำนวนตรงข้ามก็คือ 36 นั่นเอง เราก็จะได้ลบ 18 บวกกับ 36 ค่ะ ลบ 18 บวก 36 เป็นการบวกระหว่างจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ให้นำค่าสัมบูรณ์มาลบการตอบตามจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่า ซึ่ง 36 นะคะ เป็นจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าจึงเป็นตัวตั้งนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกคำตอบก็ต้องออกมาเป็นบวกด้วยเนาะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ค่าสัมบูรณ์ของ 36 ได้ 36 ค่าสัมบูรณ์ของลบ 18 ก็ได้ 18 ค่ะ 36 ลบ 18 เหลือ 18 นะคะ เราก็จะได้คำตอบของลบ 18 ลบด้วยลบ 36 นะคะ ก็คือ 18 นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากไว้ที่ข้อที่ 1 ใหญ่ข้อเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าความยาวของคลิปเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะคะ แล้วเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ